อยู่ไหนวะพี่
ปิดประตูบ้านกันแล้วออกไปออกล่าแล้วไปรับน้องกัน อ๋ออยู่ตรงนี้
กานาซีแอล23 was SLN by Zombie
โดนซอมบี้เล่นไปแล้วน้อง
เออ
หรือซอมบี้เต็มเลยอะ น้องก๊อตไหวไหม
ไหวพี่ไหวไหว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งรู้กู
อืม สุดยอดเลยน้องก๊อตเก็บเรียบเลยอะ
โอ้เกือบตาย
ซอมบี้เพียบฮะ
โอ้โห
โดนธนูเยอะ
ไอ้เหี้ยธนู
เฮ้ยจะตายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นั่นแหละ ซอมบี้เพียบเลย น้องน้องเกิดอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่บ้านพี่อะ
พี่อ๋อเห็นชื่อแล้วครับครับดาบไปเลยครับ ครับเกาะด้วย
โอ้มือลั่นโทษทีพี่
เฮ้ยพี่โดนวะ ธนูมันอยู่ด้านล่างอะ ระวังนะ
ไหนอะ เขาเห็นแล้ว
แร่เขียวแร่เขียว ใช่ปะแร่อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่เจอแล้วธนูอืม
เฮ้ยเหี้ย
monster เยอะจริงแบบนี้เฮ้ย โดนแล้ว นักก็เห็นไหมมันอยู่เอ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ใส่หมวกทองด้วยเนาะ พี่จะเดี้ยงละ เดี๋ยวรอฟื้นเลือดแป๊บนึง
นี่คือการต่อสู้แบบถูกวิธี ไอ้เหี้ย ไหนไม่ drop หาเลยไม่ drop หมวกอะไรเลยอ่ะไม่
จริง เยอะจริง
drop
ป่ะโอ้ฟ้าสางแล้ว เฮ้ยแมงมุมมาแต่เฮ้ยจะตายจะตายตายเอ้ย
ไหนไปไหนแล้ว
เอ้ยจะตายพี่จะตาย
ไหนไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อืมกระเด็นไปไกลเลยแมงมุมเฮ้ย
โอ้ เหี้ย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 
แล้วมันอยู่ด้านล่างเนาะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยเลย
เลือดเฮ้ยหัวใจเดือดดวงเดียวเอง <laughs> ใจเย็นใจเย็น ไปหาเนื้อสัตว์กินดีกว่า ลงไปทางไหนครับ
ไปไปไปพี่ไปไปไปหาเนื้อกันก่อน
ลงไปด้านล่างกันดีกว่านะก๊อตลองหา อาหารเลยครับ
โอเคพี่โอเควันนี้พี่เอสพาผมมาหาอาหารนะ ก็เมื่อกี้เปิดคลิปไปก็คงคนดูคงไม่ได้ยินหรอก
มา
สวัสดีดูท่านครับเราอยู่ในการเมสกอนเเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ PS กันครับไม่เสียงอะไรวะเสียง แมงมุม BS มอบดีผมไปหาเสบียงนะ เมื่อกี้อันนี้ก็มีน้องอีกคนมานะ โอ้ยเหี้ยแม่งลืมไปฆ่าแม่ง ไม่ได้เสบียงไอสัตว์
เอาเกมเงียบเลย
กานาซีแอล23 จอยเดอะเกม
มาละ เอานักก็หายแล้ว มองไม่เห็นเลย ไม่ได้ยินเสียง แมงมุม แมงมุมอยู่ไหน
โอเคไออยู่ที่กับกูละอยู่ไหนวะเออเจอแล้วเจอพี่แล้ว
นั่นพี่เจอแล้ว เห็น ป้ายชื่ออยู่ริบ
แต่ชื่อยังเสือสีขาวอีกก็มองไม่เห็น ไอ้แกไม่สปอนต่อหน้ากูอีกแล้ว
ๆแล้ว
โอ้สเปียงสเปียงสเปียง
ตามนักก๊อตไปดีกว่า น้องเกมอยู่ตรงไหนแล้วครับพี่เห็นหมาอยู่ตรงนั้นหน้า ตามเห็นไหมนักก๊อตพี่เห็นหมาอยู่
แป๊บนึงหนึ่งพี่แป๊บนึง
เห็นแวบๆใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ น้องป้า อยู่ตรงไหนเนี่ย
มันไม่ปักท้อเลยเหรอ
เฮ้ยกลับบ้านเลยจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ไอหมาพี่ หมาแล้วนั่นหมาพี่เหรอเฮ้ยนี่เจอแล้วเฮีย
พี่เห็นหมาป่าอยู่เลย
พี่บ้านพัง
ระเบิดไปแล้วเหรอครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสร้างใหม่ กำลังหาทรัพยากรอยู่
เอ้ยพี่ผมได้หมาว่ะ ได้หมาเลยเฮีย
นี่หมาป่า แล้วทำไมมันมีปลอกคอตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่ไปล่าไก่ก่อน
ไอ้กูได้หมาเลี้ยงไว้เฮีย หมาไม่เดินตามกูเลยโอ้แม่งเดินตามแล้วเฮียแม่งเดินตามแล้ว นี่ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ
ไปไหนแล้ว
ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่าไอด้าแล้วกัน
ฟ้าใกล้มืดแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ
ตั้งชื่อหมาว่าไอด้าเดี๋ยวหาแท็บ
ไปทำอาหารที่บ้านเราดีกว่า จำทางกลับบ้านได้ไหมครับ
ไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยหากระบ้านอยู่ไหนเนี่ย
Let's go
แล้วหมากู
ลงมาสัก
ไอ้หมาตามหมาวิ่งตามไปแล้ว
น่าจะตรงนู้น หมาตามมาแล้ว แล้วก็ได้หมาแล้ว
ไหนไหนบ้านอยู่ไหนพี่
ลงมาลึกเลย
บ้านอยู่ไหนพี่พาผมหลงเนี่ย บ้านอยู่ไหนวะพี่ เดี๋ยวเราตัดไปหาบ้านก่อนนะเอ้ยหมู
แวะเอาหมูซะหน่อย นู่นพี่จำได้อยู่ตรงนู้น
ไอ้เฮียแล้วบอกจะไม่ได้ เออ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองขึ้นไปก่อน
อ่ะ ไหนไหนพี่อยู่ไหนอ๋ออยู่ในโอเคเดี๋ยวเราเอ้ยมีหมาอีกตัวมีหมาอีกตัวเดี๋ยวเราตัดไปที่บ้านกันเลยนะครับไอ้เฮียเมื่อกี้ตายนะเว้ยเมื่อกี้ได้หมามาตัวนึงไอ้สัตว์ ตาย
ใต้บ้านนี้มีของดีไหมเรามาดูก่อน
ไม่ตายเพราะ monster หรอกไอ้เหี้ยแม่งตายเพราะจมน้ำแข็งตายไอ้เหี้ย จมหิมะตายไอ้ของเสบียงเสเบิงจะตกหายหมดเลยจะต้องมาขุดใหม่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนี่เป็นเซอร์เบียส ไม่เป็นไรเป็นเซิร์ฟ VS ไม่ใช่เซิร์ฟกู ของตกไม่เป็นไรหรอก ต้องเดินแบบระวังแล้วเมื่อกี้หลงทางนะ นู่นตรงนี้มันเป็นทางออกอะเนี่ย ตรงนี้เป็นถ้ำเอาไว้เหี้ยนั่นกูว่าอะไรเหี้ยถ้ำ ตรงนี้เป็นถ้ำเดี๋ยวขอจำไว้ก่อน สร้างท็อตให้หมด
ไร เหรอครับนะก๊อตพี่ขอตัวลาไปก่อนนะ
โอเค
ครับพี่ครับพี่
พี่ขอตัวไปก่อน
ไอ้เหี้ยไปแล้ว เจ้าของเซิร์ฟไปแล้ว หลุดกันหมดแน่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชม